สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ <laughs> วันนี้จะพาชบาแก้ว นี่ ไล่ดินค่ะ ไล่ดิน อย่าขี่แห้งเด้อหัวเสียบเด้ นั่งดีๆเด้อนั่นนะ <laughs> ขามันตก มึงดื้อไร มันวิ่งค่ะ มันสิแล่นลงหนอง จับแน่นๆวะ <laughs> โอ้ยเห็นบาปหมาเนาะ แต่ว่า อ๋อ แต่เลือดตัวเนี่ย อ๋อ เบรกดีอยู่ตัว <laughs> นี่ละ หมาแล่นดินของแท้ เอ๊ <laughs> เอาแต่มันก็เบรกดีแท้ มันบ่มืนเลย เฮ้ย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 อย่าเอานามา ชบาชบา ดินอยู่นี่เมื่อกี้น่าจะมีประมาณสองกองค่ะ ที่เอามาเทไว้ หรือมันชอบอะ ชบาแก้วมันชอบดูดูเอ๊ะ กลับดีๆนะมึงนะ โอ้ไง ฝุ่นเต็มตัวมันเลย ดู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  <laughs> หางไหม อืม เข้าไปแล้ว ไปเก็บตรงนู้นอีก อันนี้นี่ค่ะ ปลูกไว้มันอยากลงดินจริงๆแหละดูมันแตกออกแล้วใบ นี่ก็แตกออกแล้วใบอ่อนออกแล้ว อันนู้นก็ออกไม่ได้รดน้ำเลยนะคะนี่ ฝนก็ไม่ตก ไง นี่ป้ามันรู้ว่าเรามา มันบ่อนไปถาเลย เอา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  จะบ้า มากตีเนาะ ป้าป้า มันชอบใจชบาแก้ว มันต้องสมกับรถไถนี่หูจักแล้วบ่สมกับรถดำหรอกรถดำมันนอน คุณค่าที่คุณคู่ควร มันชอบใจมันสนุกอะดูมัน หางแม้เดี๋ยวสิพันเขากับลอยอยู่ ป้า มันกลัวมันตกไหม มันเอาหลังไปพิงอันนั้น เฮ้ย ไปขี่เข้าไปในบ้าน มวนบ่ บ้า จะบ้า จะบ้ามานี่ มานี่เร็วๆ
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
นั่งรถเราไทยให้ถ่ายรูปมาดู เร็วๆ จับมา มานี่มานี่มานี่ เร็วลงมาลงมา มันกลัว เอามึงลงมา หาวิธีลงมาเร็วๆลงได้ปะ หาวิธีลงมา เร็วๆ เดี๋ยวจะให้หัวอาหารปลานะคะเนี่ย มันไม่ได้กินสองสามวันแล้วปลา เอามามาหาวิธีลงมาเร็วๆ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมาลงมาลงมา อยู่หันหลังมันจังบ่ได้เรียนมึน เรียนจับยากอีก โอ้ปลาทางนี้หลายตัวนี้
มามันหูแล้วมันยางน้ำฝนเงาเงา
เพราะงั้นนั่นขี่มาไปแต่ตึกแหหลายแท้สนุก โอ้ ปลาอยู่ทางผีหลายหลาย ทางนู้นมีแต่ปลาดุกทางนี้มีแต่ปลาเล็ก นี่ เอา ลงมาลงมาลงมาอุ้ยถ้าบอกมันสั่นนะ ว่า <laughs> มึงหาลงวิธีลงมาได้ไหม หาวิธีลงมา เร็ว หาวิธีลงมา มาขอมือก่อนขอมือขอมือ ขอมือ ขอมือ บอกมันสั่น เดี๋ยวมึงลงมามึงดื้ออีก ไล่จับยาก ปลาดุกมันอยู่นี่ มันบ่เข้าอันมันบ่ลงไปกินลึกๆ
ว่าน้ำต้นไม้ป่ะนี่
เธอก็ลงไปตักหดตัว
ฮะ
ฝนมันสิตกแล้ว
ตกจะบ่
มันมาแล้ว
อีกมือสองมือก็บ่ตกดินี่
จักจักมือใดบุ
คือคือนั่นบ่
ต้นไม้มันก็ซืนอยู่ไหม
เดินอยู่แล้วเขาสิแหงแหงไปซื่อๆนี่ผ่านบ่
มันติดแล้วต้นไม้อะมันนั่นแล้ว ใบเก่ามันผลัดลงไปแล้วใบใหม่มันขึ้นมา
เมื่อวานมันจอยเอ้ย
เอารถไถเข้าไปใน โกดัง มึนหลายเป็นไดบัดนี้ มื้อหลังให้มันขึ้นรถไถน่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปที่เดิม ไปที่เดิมเออ
นี่ฮู้จักหม่องเจ้าของวะ เย้ หอมอีกหอมอีกก็ดู ใช่ปะ หอมพ่อกัน <laughs> เดแก้มให้ฉันหอมกันนะสูนะ มันหูจักความอยู่เด้ออย่าว่ามันบ่หูจัก บ๊ายบายหน่อย <laughs> ปลามันอยู่ทางพุ่น ต้นกล้วยนุ่น ใบสีเขียวอ่อนอยู่นู่น ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า มีต้นมะนาว ต้นมะนาวมันยังอยู่ร่มนะมันใบมันไม่เหี่ยว นี่ มันอยู่ร่ม อันนี้มะม่วง อันนี้ แมลงกินมันนะนี่ นี่ แมลงกินมันแล้วแบบ เหมือนมันจะผลัดใบออกอะใบใหม่ขึ้นมา นี่ แมลงกินอยู่เนี่ย อันนี้จะเป็นพวกอะไรนี่ ต้นชูรส อันนี้เอามาจากบ้านค่ะมาปลูก อันนี้ต้นกล้วย มันอยู่ในร่มแหละมันมันเลยไม่แบบ ร้อนเท่าไหร่ มันยังเขียว มันไม่ได้รดน้ำสักครั้งนะคะ ไม่ได้รดหลายวันแล้ว ฝนก็ไม่ตก แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่นู่น อยู่ไกลๆนู่น ยังไม่ได้บ้านเลขที่เลยค่ะ รอบ้านเลขที่อย่างเดียวจะต่อน้ำต่อไฟเข้าจะได้สบายสบาย อยากทำอะไรนะบ้านบ้านที่อยู่ริมน้ำอ่ะ แบบมันมันแบบเป็นส่วนตัวดีธรรมชาติดีชอบแบบนี้ มีปลา มีอะไรตอนกลางคืนนี่เฮ้ย แน่ ต้องวิ่งตามรถรถรถมานี่ ใช่ปะ มานี่ อย่าแล่นไปน้ำเพลินหนามานี่ หยุดเลย ไป ไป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 เธอมาเอามันเนี่ย เธอเอามัน จับมันเด้อมันแลนไปน้ำรถเด้อ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เจ เอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ